สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาที่ลำน้ำพองบ้านผมเองครับ Tawan ก้อนทอง วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมสมัยตอนเด็กๆ เป็นไงครับ สวยไหมครับ ธรรมชาติ ธุรสังคมยุคนี้ต้องธรรมชาติ เศรษฐกิจพอเพียง กลับคืนสู่บ้าน เพื่อหลบหนีภัยโควิดนะครับ นี่นะครับ เป็นไงครับ สภาพสภาพแวดล้อม บ้านของผมเอง แต่ไม่ใช่ที่ของผมนะครับ นานๆที่ได้มา สวยงาม ยังคงเหมือนเดิม ลำน้ำพอง ไม่รู้ว่าผมจะทำอะไรดีครับ กำลังคิดอยู่ ในผืนแผ่นดิน บ้านผม ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว หวังว่าเราเพื่อนๆทุกคนคงได้มาเยี่ยมชมที่บ้านผม ยังธรรมชาติเหมือนเดิม ตรงนี้เขาเรียกว่าท่ายายนาง ท่ายายนางนะครับ ท่ายายนาง แห่งตลาดน้ำพองเก่าครับ มากับคนรู้ใจ <laughs> ก็ขอบคุณมากครับ